จากข้อมูลในวิกิพีเดีย มีเรื่องเล่ากันว่า พระเจ้าอักบาร์มหาราชซึ่งปกครองอินเดียในคริสตศตวรรษที่ สิบหก นั้น เลี้ยงเสือชีต้าไว้ถึง หนึ่งพัน ตัวเลยทีเดียว ตามข้อมูลจากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง คำว่า ฝรั่ง ที่คนไทยใช้เรียกชาวตะวันตกผิวขาวนั้น แท้จริงแล้วเพี้ยนมาจากคำว่า แฟรงค์ ซึ่งเป็นชื่อของกลุ่มชาติพันธุ์ตะวันตกที่เข้ามาค้าขายกับอยุธยา จากบทความของวอชิงตันโพสต์ มหาวิทยาลัยรัฐในประเทศนอร์เวย์ ไม่เก็บค่าเล่าเรียนจากนักศึกษา ไม่ว่าจะมาจากประเทศไหน